คอนแทคเลนส์อันตรายของมันก็คือเราไม่ควรข้อปฏิบัติคือไม่ควรใส่นอนนะคะไม่ควรใส่ว่ายน้ำเพราะว่าเวลาที่เรานอนเนี่ยตาเราก็จะหลับใช่ไหมคะพอหลับเนี่ยออกซิเจนก็จะตกลงไป 50% ละไปเจอคอนแทคเลนส์ปิดกระจกตาอีกตกลงกระจกตาก็ไม่ได้ออกซิเจนเลยนะคะเพราะฉะนั้นเราไม่ควรจะใส่คอนแทคเลนส์นอนอีกอันนึงที่ส่วนใหญ่เขามักจะลืมกันก็คือเรื่อง ไซส์ของมันคือรัศมีความโค้งที่ฐานนะคะควรจะพอดีกับตา ถ้าหลวมเกินไปเนี่ยบางทีเราใส่แล้วก้มแล้วมันก็หลุดนะคะแต่ว่าถ้าคับเกินไปเนี่ยการขยับของคอนแทคเลนส์ไม่ได้เลยเนี่ยออกซิเจนก็จะซึมผ่านตาได้ไม่ค่อยดีนั้นเราต้องเลือกให้พอดีกับตาก็วัดจาก ความโค้งกระจกตานี่แหละนะคะคุณหมอตาก็จะวัดให้แล้วเราก็บวกไปอีกประมาณ 0.9 ถึง 1 เพราะว่ามันต้องใหญ่กว่ากระจกตานิดนึงนะคะจะได้มีการขยับได้ประมาณ 2 มิลลิเมตรเวลากรอกตานะคะคอนแทคเลนส์นี้ถ้าเวลาเราใส่นานเกินไปนะคะมันก็จะทำให้น้ำในลูกตาที่จะไปเลี้ยงคอนแทคเลนส์เนี่ย ไม่พอนะคะเหมือนเราลองถอดคอนแทคเลนส์ออกมาจากกล่องเนี่ยแล้วลองวางเฉยๆเลยเนี่ยสักพักมันก็จะกรอบนะแปลว่าต้องการน้ำตลอด นั้นน้องก็ถ้าเกิดใส่เนี่ยเรามักจะให้ใส่ประมาณ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยกำลังพอดีแต่ถ้าจะใส่เกินนี้ก็ใส่ได้แต่ว่าต้องหยอดน้ำตาเทียมบ้างนะคะทุก2ชั่วโมงก็จะช่วยให้การซึมของออกซิเจนเข้าตาเนี่ยดีขึ้นถ้าไม่มีตัวน้ำไม่มีน้ำเป็นตัวนำออกซิเจนเข้าตาตาก็จะแห้งแล้วก็มีการขาดออกซิเจนก็จะถลอกเสียไปได้ค่ะคอนแทคเลนส์เวลาใช้เสร็จแล้วก็ต้องล้างนะคะการล้างแม้ว่าที่น้ำยาเขียนว่า no rub จริงๆก็ต้อง ถูสักนิดนึงนะคะเหมือนซักผ้าเราก็จะมีขยี้นิดนึงหรือเครื่องก็จะปั่นนิดนึงนะคะเพราะนั้นพอถอดคอนแทคเลนส์เสร็จก็ต้องถูด้านหนึ่งนะคะแล้วก็พลิกอีกด้านหนึ่งถูนะคะถูนิดหน่อยนะคะแล้วก็จับคอนแทคเลนส์นะคะแล้วก็บีบเอาน้ำยาไล่สิ่งที่เราถูออกเนี่ยให้ออกไปให้หมดให้สิ่งสกปรกออกไปแล้วค่อยแช่ในตลับนะคะแล้วตอนเช้าเราก็หยิบมาใส่ได้เลยตลับนั้นเราก็ทำความสะอาดด้วยนะคะแล้วก็ล้างด้วยน้ำยาแล้วก็ล้างน้ำเปล่าแล้วก็ตากแห้งนะคะตัวคอนแทคเลนส์ห้ามใช้น้ำก๊อกล้างไม่ได้นะคะเพราะว่าน้ำก๊อกมีแค่คลอรีนนะคะที่เป็นตัวฆ่าเชื้อนะคะมีเชื้อโปรโตซัวบางตัวก็ยังอยู่นะคะมันก็จะทำให้เราติดเชื้อได้เพราะนั้นใช้แค่น้ำยาล้างพอแล้วนะคะ
ขอบ